สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการรอบรู้กับไทยทีโซ สำหรับรายการวันนี้เป็นรายการวันที่2ของการสอนการอ่าน หัวข้อของการอบรมคือ แนวคิดการเรียนการสอนที่มีศูนย์กลางที่การเรียนรู้
สวัสดีค่ะ รายการวันนี้เป็นตอนที่2ของเรื่องการสอนการอ่านนะคะสำหรับรายการวันนี้นะคะ หัวข้อจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดการเรียนการสอนที่มีศูนย์กลางที่การเรียนรู้นะคะ หรือว่าที่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า learning centered approach นะคะ learning centered approach นี่แนวคิดศูนย์กลางอยู่ที่การเรียนรู้นะคะไม่ใช่อยู่เฉพาะผู้เรียน ถ้าอยู่เฉพาะผู้เรียนเนี่ยเราเรียกว่า learner centered นะคะ learner center แต่ถ้าศูนย์กลางอยู่ที่การเรียนรู้เนี่ยมันจะประกอบด้วยทั้งผู้เรียนประกอบทั้งผู้สอนประกอบทั้งบทเรียน มันจะเน้นที่การเรียนรู้นะคะอันนี้จะกว้างมากกว่านะคะแล้วคนที่ตั้งทฤษฎีนี้ก็คือคนที่ชื่อฮัตชินสันกับวอเตอร์สนะคะ ฮัตชินสันกับวอเตอร์สเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่า ในหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือว่าตำรับตำราภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เราไม่ควรที่จะ คิดถึงเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวภาษา คือเราไม่ควรจะเน้นเฉพาะตัวภาษา หรือเน้นเฉพาะการนำภาษาไปใช้ในการสื่อสารเท่านั้นนะคะ เราควรจะต้องนึกถึงทฤษฎีการเรียนรู้ด้วย หรือที่เรียกว่า learning theory นะคะควรจะคิดถึงทฤษฎีการเรียนรู้ด้วยทีนี้ ในก่อนที่ดิฉันจะพูดถึงเรื่องวิธีการเรียนแล้วก็เราควรจะสอนอะไรในเรื่องการอ่านเนี่ยนะคะดิฉันก็อยากจะพูดเรื่องทฤษฎีการเรียนรู้นี่อีกสักอย่างหนึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยได้พูดไปถึงทฤษฎีการเรียนการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะทฤษฎีการเรียนการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารหนึ่งทฤษฎีแล้วอีกทฤษฎีหนึ่งที่ดิฉันอยากจะพูดถึงคือทฤษฎีอันนี้นะคะแล้วจะเอาสองทฤษฎีนี้มารวมกันแล้วจะมาบอกอาจารย์ว่าถ้างั้นไอ้สิ่งที่เราควรจะให้เด็กอ่านเนี่ยมันควรจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงและวิธีการสอนอ่านมันควรจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ทฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะนะคะมีแต่ที่นำเอามาเลือกเอามาเนี่ยมันจะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนภาษาเท่านั้นแต่ว่ามันก็ไม่เฉพาะการเรียนการสอนภาษานะคะการเรียนการสอนอย่างอื่นก็ใช้ไอ้ทฤษฎีการเรียนรู้นี่ได้เหมือนกันนะคะ ทฤษฎีการเรียนรู้อันนี้มี ว่าเช่นว่าการเรียนการสอนภาษาเนี่ยมันต้องพัฒนามาจากความรู้ดั้งเดิมความรู้ดั้งเดิมนะเช่น ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเลยเนี่ยเราจะอ่านไอ้บท อ่านไอ้บทความหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการแต่งบ้านได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่คือการเรียนการสอนการเรียนภาษาเนี่ยจะเรียนได้มากขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีพื้นความรู้อยู่พอควรใช่ไหมเช่นถ้าเราอ่านตัวหนังสือไม่ออกเลย A B อ่านไม่ออกแล้วให้เด็กอ่านเรื่องได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความรู้ดั้งเดิมอยู่นะหรือว่าถ้าเราอยากจะให้เด็กอ่านเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะอ่านได้เร็วขึ้นถ้าเขามีความรู้เรื่องนั้นอยู่เช่นถ้าอาจารย์เอาเรื่องฟุตบอลภาษาอังกฤษไปให้เด็กอ่านเนี่ย ถ้าเป็นเด็กผู้ชายอ่านเนี่ยเด็กเขาจะเข้าใจได้ไหม กับเราอ่านเนี่ยใครจะเป็นภาษาอังกฤษด้วยกันนะใครเข้าใจมากกว่ากัน เด็กอาจจะเด็กเข้าใจได้มากกว่าเราซึ่งทั้งที่เราความรู้ภาษาอังกฤษมีมากกว่าเด็กแต่ทำไมอ่ะถ้าอาจารย์ไม่บ้าฟุตบอลนะคะ ว่าความรู้ดั้งเดิมพวกคุณรู้เลยไอ้นี่ทีมนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องอ่านก็ยังพอจะรู้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็บอกการเรียนการสอนภาษาเนี่ยมันพัฒนามาจากความรู้ที่มีอยู่อันนี้เป็นทฤษฎีอันหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าการเรียนการสอนภาษาเนี่ยคือปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ภาษากับเนื้อหาคือมันจะต้องประกอบด้วยของสองอย่างคือจะต้องมีทั้งเนื้อหาแล้วจะต้องมีภาษาเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนภาษาเนี่ยถ้าไปสอนเฉพาะกฎเกณฑ์ของภาษาโดยไม่มีเนื้อหาเช่น verb to be ก็สอนมาแต่ verb to be โดยไม่มีเนื้อหาเนี่ยมันจะไม่ การเรียนภาษาจะไม่ดีเพราะมันจะต้องประกอบด้วยกฎเกณฑ์ของภาษากับเนื้อหาเช่นเอาเรื่อง verb to be เนี่ยมาเขียนอยู่ในเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจุบันมันจะมีทั้งเนื้อหาและมันจะมีทั้งภาษาอันนี้มันจะดีกว่ามันจะเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างของสองอย่างนะคะ อย่างที่สาม เขาบอกว่าการเรียนการสอนภาษามันต้องจำ ต้องอาศัยการจำอาศัยการท่องจำงั้นใครจะมาบอกอาจารย์ว่าอุ้ยเรียนภาษาไม่ต้องท่อง เข้าใจอย่างเดียวเป็นพอ เรียนไม่เชื่อและเรียนไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ ท่องเราไม่จำเนี่ยนะเราก็ลืมและลืมและไอ้ศัพท์เสิร์ฟไอ้กฎทั้งหลายถ้าลืมแล้วเนี่ยมันก็นึกไม่ออกทีหลังมันอาศัยความเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นจำอะไรมั่งสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องจำก็คือศัพท์แสงทั้งหลายมันเขียนยังไงมันออกเสียงยังไงใช่ไหมฮะถ้าเราไม่รู้ไม่ได้จำได้ว่าอาจารย์เขาสอนตัวนี้มันออกอย่างนี้นะเราไปออกอย่างอื่นมันก็ฟังคนฟังเขาไม่รู้เรื่องมันต้องอาศัยความจำนะ มันต้องรู้ จำความหมายต้องได้มันจะต้องจำพวกโครงสร้างภาษาได้มันจะต้องจำเทคนิควิธีการนะฮะต่างๆได้เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนภาษาเนี่ยถ้าจะให้เขาสามารถที่จะนำไปใช้ได้ต้องนำไปใช้ได้ด้วยนะถ้านำไปใช้ได้แล้วเนี่ยมันจะต้องอาศัยการจำพวกนี้ แล้วการจำพวกนี้เนี่ย เราจะต้องจำอย่างชนิดที่เขาเรียกว่าให้มันมีภาพนึกในสมองได้คือไม่ใช่จำ <coughs> ถ้าจำโดยที่ไม่มีภาพนึกในสมองเนี่ยมันจะลืมแต่ถ้าจำแบบมีภาพนึกในสมองเนี่ยมันจะไม่ลืมแล้วเราจะทำยังไงอะที่ให้เด็กมีภาพนึกในสมองเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ให้เราให้เด็กเรียนแล้วจำเฉยๆเด็กเรียนแล้วจะต้องนำมา มันมาใช้ด้วยมันถึงจะมีภาพนึกในสมองคิดง่ายๆแบบไม่ต้องเอาเรื่องภาษาก็ได้เอาอย่างเช่นสมมติอาจารย์เป็นผู้หญิงกันเนี่ยอาจารย์ ซื้อสมมตินะซื้อเครื่องสำอางมา3อย่างเครื่องสำอางอันนึงขวดสีน้ำตาลอีกอันนึงสีเขียวอีกอันนึงสีฟ้านะคะไอ้สีน้ำตาลเนี่ยมันจะต้องใช้กับทั้ง สีน้ำตาลเนี่ยใช้ทั้งกลางคืนใช้ทั้งกลางวันนะคะแต่เขาบอกกลางคืนเนี่ยมันต้องใช้น้ำตาลกับเขียวนะคะและกลางวันเนี่ยใช้น้ำตาลกับฟ้าแล้วเราตายแล้วฉันจะไปจำยังไงได้ แล้วเขาบอกกลางคืนเนี่ยต้องใช้น้ำตาลก่อนแล้วเขียวตามแต่ตอนเช้าต้องใช้ฟ้าก่อนแล้วน้ำตาลตามสมมุติมันเขาบอกมาอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ทำยังไงที่จะมีภาพนึกในสมองที่อาจารย์จะจำได้เนี่ย อาจารย์ทำไงสมมุติก็บอกเงี้ยสิ่งที่อาจารย์จะจำได้ก็คือโอเคถ้ามันกลางคืนสีมันยังไง มืดเพราะฉะนั้นเริ่มด้วยน้ำตาล น้ำตาลต่อเขียวแต่ตอนเช้ามันสว่างเพราะฉะนั้นเริ่มด้วย อะไรฟ้าแล้วค่อยต่อด้วยน้ำตาลอันนี้นะเราต้องมีภาพนึกคือเราต้องมีวิธีการคิดมีวิธีการนึกแล้วเราก็จะได้จำได้นี่ยกตัวอย่างคร่าวๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องภาษานะคะ แบบ อีกอย่างหนึ่งทฤษฎีการเรียนรู้นะคะก็คือ ภาษาการเรียนภาษาเนี่ยมันต้องมีแรง จูงใจมีแรงกระตุ้นถ้าเราไม่มีแรงกระตุ้นเราจะเรียนภาษาได้ไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราไอ้ภาษาพ่อภาษาแม่เนี่ยมันต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะนี่การแรงกระตุ้นในการเรียนการสอนภาษาเนี่ยมันมีอยู่2แบบแรงจูงใจที่มาจากภายในเขาเรียกว่า intrinsic นะฮะ intrinsic motivation ก็คือเราอยากเรียนภาษาเพื่อจะได้มาสื่อสารกับคนได้นี่คือเราเรียนภาษาพ่อภาษาแม่เราต้องเรียนนะมันมี intrinsic มาจากภายในเพราะเราอยากจะสื่อสารกับเริ่มต้นก็สื่อสารกับพ่อแม่เราก่อนสื่อสารกับเพื่อนสื่อสารกับคนอื่นๆใช่ไหมฮะ อีกแรงจูงใจหนึ่งเป็นแรงจูงใจที่มาจาก ภายนอกนะโดยมากบางทีเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยมันต้องอาศัยแรงจูงใจที่มาจากภายนอกภายนอกที่ง่ายที่สุดก็คือแรงจูงใจที่มาจากการอะไร การอะไรการสอบ เรียนแล้วต้องสอบเพราะเราต้องพยายามเรียนให้ดีหรือเรียนแล้วจะได้งานทำดีขึ้นอันนี้เป็นแรงจูงใจจากภายนอกเพราะฉะนั้นการเรียนภาษาเนี่ยจะต้องมีแรงจูงใจถ้าไม่มีแรงจูงใจการเรียนก็จะไม่ค่อยดีนะคะไม่ค่อยได้ผล แล้วอย่างสุดท้ายเขาบอกว่าการเรียนการสอนภาษาเนี่ยต้องการ involvement คือต้องการการมีส่วนร่วม แบบชนิดที่ลึกซึ้งพอควรนะเราจะเรียนภาษาได้ดีถ้าเรามี deep involvement การมี deep involvement ทำยังไงนะมีอยู่2แบบคือเราจะต้องมีความสามารถเชิงพุทธิปัญญานะคะ cognitive คือพุทธิปัญญาพุทธิปัญญาคือเราจะต้องสามารถที่จะ apply คือว่า ประยุกต์คือเรียนแล้วเอามาประยุกต์ใช้เรียนแล้วสามารถวิเคราะห์วิจารณ์ได้เรียนแล้วสามารถที่จะสังเคราะห์ได้แล้วเรียนแล้วสามารถที่จะประเมินผลได้ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะภาษาต่างประเทศเท่านั้นในภาษาไทยถ้าเราจะสอนเด็กนะคะให้ใช้ภาษาไทย ให้ดีเนี่ยอาจารย์จะต้องให้เขาสามารถทำอย่างนี้4อย่างกับภาษาได้ให้เขามี deep involvement ไม่ใช่อ่านแล้วแล้วไปอ่านแล้วแล้วไปเนี่ยเด็กจะไม่เรียนรู้อะไรเท่าไหร่อ่านแล้วจะต้องเอามาประยุกต์ใช้กับอะไรได้เอามาแสดงความคิดเห็นอันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช่ไหมคะอ่านแล้วเขาต้องวิเคราะห์ได้ว่าโอเคคนเขียนคนนี้เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย กับไอ้เรื่องนี้นะคะเขาสามารถวิเคราะห์ได้อ่านแล้วเขาสังเคราะห์จากสิ่งที่เขาอ่านหลายๆหลายๆแห่งแล้วก็เอามารวมกันเป็นเรื่องเขียนเป็นอาจารย์ชอบให้เด็กทำไอ้พวก อะไรโครงงานมาส่งอันนั้นเป็นการสังเคราะห์จากที่โน่นที่นี่หรืออ่านแล้วเขาสามารถประเมินได้ถ้าอาจารย์ให้เขาทำ4อย่างเนี้ยในการเรียนการสอนภาษา เขาจะสามารถที่จะพัฒนาภาษาของเขาได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่เรียนแค่ทักษะเฉยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาบอก deep involvement เนี่ยคือเราจะต้องให้เด็กเนี่ยเอา personal personal คืออะไรคะ ไอ้ความส่วนตัวของเขาความส่วนตัวของเขาคืออะไรมั่งก็คือ background ความรู้พื้น ภูมิหลังกับ ประสบการณ์อาจารย์ต้องเอาประสบการณ์กับเอาความรู้เอาภูมิหลังของเด็กเนี่ยเข้ามาใช้ ในการเรียนการสอนภาษาแล้วมันจะทำให้เด็กเนี่ย เรียนรู้ภาษาได้เร็วขึ้นคือก่อนที่เด็กเขาจะมาเรียนภาษากับอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแบบ ไม่เคยเรียนอะไรมาก่อนเขาเรียนมีอะไรมาต้องเยอะแยะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องเอาภูมิหลังเอาประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาใช้ในการเรียนการสอนภาษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นทฤษฎี เรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะดิฉันพูดไปแล้วว่า ดิฉันในกลุ่มผู้ทำบทเรียนสอนอ่านในระดับมัธยมเนี่ยเราใช้2ทฤษฎีคือทฤษฎีการเรียนการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารคือการสอนการอ่านในชีวิตประจำวันเนี่ยคือการอ่านในชีวิตประจำวันเนี่ยเราทำอะไรมั่ง กับทฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยเราเอา2อย่างมารวมกันแล้วเอา2ทฤษฎีมารวมกันแล้วเนี่ย เรา จะตอบคำถามว่า what to teach first นะจะตอบคำถามอันแรกคือ ว่าสอนอะไรเราจะสอนอะไรอะแบบเรียนบทเรียนเด็กเนี่ยควรจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก่อนนะคะในตอนนี้เราจะพูดเรื่อง what to teach ก็คือ guideline คือข้อแนะนำสำหรับการเลือกบทเรียนการอ่านนะไอ้ข้อแนะนำอันนี้ดิฉันไม่คิดว่าจะเป็นใช้เฉพาะภาษาต่างประเทศในภาษาไทยของเราก็สามารถที่จะใช้เกณฑ์พวกนี้ได้เหมือนกัน อาจารย์ลองบอกสิคะว่า เมื่อฟังมาสองทฤษฎีนี้แล้วเนี่ยบทเรียนที่เราให้เด็กอ่านเนี่ยควรจะเป็นลักษณะควรจะเป็นยังไงได้มั่ง อาจารย์ฟังมาสองทฤษฎีเนี่ยบทเรียนที่เอามาให้เด็กอ่านเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง มันควรจะเป็นยังไง บทเรียนที่ให้เด็กอ่าน มันควรจะต้องเป็นอะไรเมื่อกี้ ที่เราพูดไปมีประโยชน์ น่าสนใจแล้วก็ เหมาะคือ understandable คือไม่ใช่ มีอยู่500คำไอ้500คำเนี่ยอ่านไม่ออกสักคำอย่าว่าแต่เข้าใจเลยสักอ่านออกเสียงไม่ออกเลยเพราะว่ามันอะไรมาก ยากมากนะถ้าอย่างนั้นมันไม่ควรจะมาเป็นบทเรียนการอ่านใช่ไหมคะนี่มันก็อยู่แล้วก็ยังอีกอย่างหนึ่ง จะต้องยังไงจะต้อง มีหลายแบบเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราอ่านต้องหลายแบบนะอาจารย์อย่ามาคิดว่าโอ้บทเรียนนี่เป็นการ์ตูนไม่ได้อุ้ยการ์ตูนไม่ใช่เรื่องที่จะมาอ่านในชั้นเรียนอ้าวในชีวิตประจำวันอ่านหรือเปล่าล่ะการ์ตูนแล้วการ์ตูนมันมีเรื่องอะไรที่เราจะสอนได้ต้องเยอะแยะบางทีมันจะต้องอ่านแล้วมันต้องคิดใช่ไหมอ่านการ์ตูนเนี่ยการ์ตูนนี่มันไม่ได้เล่าเรื่องความความที่มันน้อยมากอ่านแล้วคนอ่านจะต้องไปคิดเอาเองจะต้องไปวิพากษ์วิเคราะห์เอาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการอ่านการ์ตูนมันก็การอ่านเชิงวิเคราะห์ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์อย่ามาคิดว่าอู้อ่านแล้วต้องเอาอะไรอ่ะหนังสือพิมพ์มาอย่างเดียวใช่ไหมไอ้พวก instruction ทั้งหลายเอามาสอนอ่านได้ไหม ได้ใช่ไหมกลอนเอามาสอนอ่านได้ไหมได้นิทานเอามาได้ไหม ได้หนังสือพิมพ์ได้ไหม ได้ ไดอารี่ บันทึกประจำวันสมมติมีคนก็เขียน จดหมาย ได้หมดสารพัดใช่ไหมเพราะฉะนั้น แล้วอาจารย์ก็ดูด้วยว่า อาจารย์สอนใคร เด็กป.2 อ่านอะไรควรจะอ่านอะไรกับเด็กม.2 กับเด็กมหาวิทยาลัยปี2นะมันต่างกันหมดเลยใช่ไหมคะนั้นเราก็ต้องคิดถึงพวกนี้ขึ้นอยู่กับวัยขึ้นอยู่กับเพศขึ้นอยู่กับความสนใจเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะมันอาจจะมีความต่างกันบ้าง อย่างที่สองก็คือบทเรียนเนี่ยควรจะคำนึงถึง ความรู้ที่ผู้เรียนมีอยู่นะเช่นอย่างเมื่อกี้เราพูดกันแล้วว่าเราคงไม่เอาเรื่องนิวเคลียร์การสร้างอาวุธนิวเคลียร์มาให้เด็กอ่านถ้าเด็กเนี่ยไม่เคย มีความรู้หรือไม่เคยเรียนฟิสิกส์เรื่องนิวเคลียร์มาก่อนเนี่ยจะอ่านไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่มี schema นะทีนี้บางทีเราก็บางทีมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเด็กจะรู้ทุกเรื่องนะบางทีมันก็มีบางเรื่องที่เด็กไม่รู้แต่เราอยากให้เด็กอ่านถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีกิจกรรมที่เตรียมให้เขามีความรู้เพียงพอที่เขาจะอ่านนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมพวกนั้นเป็นอย่างไรใช่ไหม เมื่อกี้เราบอกว่าการเรียนการ language learning การเรียนภาษาเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้จะต้องจำเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เด็กอ่านเนี่ยแล้วเด็กไม่รู้ ศัพท์ซึ่งศัพท์คำนั้นเป็นศัพท์ที่สำคัญ เช่นถ้าจะให้อ่านเรื่องฟุตบอลเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ากรรมการภาษาอังกฤษเขาว่าไงเงี้ย อ่านแล้วมันอาจจะ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าไอ้ศัพท์ที่มันเป็นศัพท์สำคัญสำหรับการอ่านอันนั้นน่ะเด็กควรจะรู้จักซะก่อน หรือว่าถ้าให้อ่านเรื่องเสือเงี้ยแต่ไม่รู้หรอกไอ้ในว่าเสือภาษาอังกฤษมันว่าไงแล้วมันจะอ่านเรื่องเสือรู้เรื่องไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้ศัพท์สำคัญเนี่ยเราจะต้องเอามาสอนซะก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง pre-teach นะสอนซะก่อนหรือแม้ก็ให้มีแล้วก็นอกจากนี้บางทีเราไม่สามารถจะสอนศัพท์ทุกคำได้ก่อน อ่านไปแล้วก็ให้เด็กเดาไปเดาไปใช่ไหมควรจะมีสองอย่าง ถ้ามันสำคัญมากสอนซะก่อนถ้ามันสำคัญรองให้อ่านไปเดาไปนะฮะ เราก็บอกแล้วว่าโครงสร้างภาษามันก็จำเป็น content กับภาษาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น material ควรจะต้องสอนถ้าคิดว่าไอ้ grammar อันนั้นเด็กยังไม่รู้แล้วถ้าไม่รู้ grammar อันนี้มาอ่านแล้วจะไม่รู้เรื่องเช่นถ้าจะอ่านเรื่องคำสั่งทั้งหลายคำสั่งทั้งหลายในภาษาอังกฤษแต่ต้องใช้อยู่ในรูปของ infinitive without to ใช่ไหมคะคือเป็นรูปของ infinitive แต่ไม่มี to แต่ถ้าเด็กยังไม่ได้เรียนไอ้กฎไวยากรณ์อันนี้มาให้เด็กอ่านเรื่องคำสั่งเด็กจะไม่เข้าใจแล้วเราต้องสอนซะก่อนหรือถ้าเด็กเรียนมาแล้วเราก็เอามาทบทวนซะก่อนก่อนจะให้เด็กอ่านนะคะ เรื่องที่เอามาสอนอ่านเนี่ยควรจะทำให้เด็กเนี่ยมี deep involvement นะคะเช่นอ่านแล้ว ให้แก้ปัญหาอ่านแล้วเอามาแก้ปัญหาซิอ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยลองนำไอ้เรื่องที่อ่านเนี่ยเอาลองมาแก้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งซิว่ามันจะทำอะไรได้มั่งอาจารย์ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะอ่านเรื่องอะไรแล้วเอาไปแก้ปัญหาอะไร เช่นอ่านเรื่องนักเรียนตีกัน เอามาจากข่าวหนังสือพิมพ์นักเรียนตีกัน พออ่านเสร็จจบแล้วที่อ่านนักเรียนตีกัน จบไม่มี deep involvement พออ่านเรื่องนักเรียนตีกันของโรงเรียนนี้เนี่ยอาจารย์ให้เด็กทำอะไรดีล่ะที่ให้เด็กมี deep involvement สร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมา ถ้าเผื่อ ยังไง ถ้าเผื่อเจออย่างนี้จะยังไงแต่อย่าลืมนะอย่าสร้างสถานการณ์อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับที่อ่านเลยจะต้องเอาสิ่งที่อ่านเนี่ยนำมาใช้แก้สถานการณ์จำลองอันนั้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้องเกี่ยวเนื่องกันนะฮะมันจะต้องเกี่ยวเนื่องกันหรือเอามาตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าถ้าเผื่อนักเรียนเป็นอย่างนี้เนี่ยสมมติมีเรื่องของคนสองคนที่เขาไม่ถูกกันหรือเขามีเรื่องทะเลาะกันคนหนึ่งบอกเพราะเหตุนี้อีกคนหนึ่งเพราะบอกว่าเพราะสาเหตุอันนี้ทำให้เขาถึงมีปัญหากันเอานักเรียนอ่านแล้วนักเรียนตัดสินใจซิว่าโอเคคนไหนมันควรจะมีเหตุผลมากกว่ากันอะไรอย่างนี้ก็ได้หรืออ่านแล้วเอามา อภิปรายโต้เถียงนะอภิปรายกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรอย่างนี้เราถึงเรียกว่า ให้มี deep involvement ไม่ใช่อ่านแล้วแล้วกันและไอ้ประเภทอ่านแล้วแล้วกันเนี่ยมันจะเป็นอ่านอย่างนี้ถ้าอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าอาจารย์ลองเข้าไปสังเกตอาจารย์ที่สอนประเภทอ่านแล้วแล้วกันใครเป็นคนอ่าน ครูอ่าน ครูก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรแบบครูอ่านเพราะมากครูอ่านเสร็จครูทำอะไรต่อ ครูทำอะไรต่อ อ่านแล้วยังไงอีก ยังไม่ถามอ่านแล้วถามถามแล้วยังไง ตอบคำถามครูก็ตอบคำถามก่อนตอบครูอะไรก่อนอีก แปล ครูแปล ฮะครูอ่านออกเสียงครูแปลครูถามคำถามครูตอบคำถามครูทำอยู่คนเดียวฮะ deep involvement ของเด็กมีไหมคะ ไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าอ่านแล้วแล้วกันแล้วมันไม่เข้าหรอกมันไม่เข้าหัวเด็กนะคะเพราะว่าเราไม่ได้สอนวิธีการอ่านเราไปอ่านเราไปเน้นไอ้เนื้อหาแผ่นนั้นน่ะนะเราเนื้อหาแผ่นนั้นน่ะเด็กจะแปลออกเลยรู้เด็กแปลออกเพราะครูบอกพอชั่วโมงหน้าต่อไป ครูก็ทำอะไรใหม่ อ่านใหม่แปลใหม่นะเพราะเด็กไม่ได้เชื่อมโยงไอ้สิ่งที่เรียนมาวันนี้กับต่อไปเพราะเด็กไม่ได้คิดเองเลยอ่ะใช่ไหมเด็กไม่ได้นั่นอะไรเองเลยเพราะอย่างนี้มันไม่เกิดการเรียนรู้ใช่ไหมไม่ได้เกิดการเรียนรู้สำหรับเด็กเลย อ่ะ material ควรจะ มี อันนี้สำคัญมากในการอ่านเนี่ย บทอ่านเนี่ยควรจะมีจุดประสงค์ในการอ่านมีควรจะจุดประสงค์ในการอ่านและจุดประสงค์นั้นจะต้องเป็นจุดประสงค์ที่ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไหมเพราะฉะนั้นก่อนที่อาจารย์จะให้เด็กอ่านอะไรเนี่ยอาจารย์ควรจะบอกซะก่อนว่าอ่านแล้วจะทำอะไรหรือก่อนอ่านเนี่ยอ่านไปเพื่ออะไรเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะ สมมติจากก่อนจะให้เด็กอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก่อนจะให้เด็กอ่านสักอย่างหนึ่งเนี่ย ในบทอ่านนั้นน่ะอาจารย์ควรจะบอกว่าอ่านเพื่อมา อาจารย์ถามซะก่อนให้อ่านเช่นอะไรดี ตั้งคำถามล่วงหน้าเช่น ตั้งคำถามล่วงหน้าไม่งั้นไม่มีจุดประสงค์ในการอ่านนี่นะให้มีจุดประสงค์ในการอ่านซะหน่อย อ่านแล้ว ก่อน ตั้งคำถามว่าไงสมมติเรื่องอะไรดี ฮะ
เป็นเรื่อง ครอบครัวของเด็กชนบทและครอบครัวเด็กในเมือง
ครอบครัวเด็กชนบทและครอบครัวเด็กในเมืองก่อนอ่านสมมติเรื่องมีพูดเรื่องครอบครัวสองครอบครัวก่อนอ่านเราจะบอกเด็กอ่านแล้ว อ่านแล้วให้ทำอะไรหรือก่อนอ่านให้ทำอะไร ตอบคำถามทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่อันนี้เป็นการสอนอ่านที่แบบ ตอบคำถามในชีวิตประจำวันเราอ่านแล้วเราต้องมาตอบคำถามพวกนี้ไหม ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราอ่านแล้วเรามี exercise what where when why how มีไหมในชีวิตประจำวัน มีไหมคะอ่านเสร็จแล้วมีใครก็ถามเรามาใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ไม่มีในชีวิตประจำวันในการสอนเท่านั้นนะที่มีมันก็ควรจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ควรจะมีไม่ใช่อ่านอะไรทุกอย่างแล้วก็ถามแต่ไอเนี่ยไม่ได้เบื่อ พยายามเอากิจกรรมที่เหมือนกับชีวิตประจำวันมั่ง
เขาสามารถ
ก็ก่อนอ่านเราจะให้จุดประสงค์ยังไงเด็กแล้วที่เด็กทำให้เด็กเนี่ยอยากอ่าน
ล่วงหน้า
ฮะ
สามารถแปลง
ก่อนอ่านไงก่อนอ่านเราบอกอะไรเด็กซะก่อนให้มีจุดประสงค์ในการอ่าน เราอาจจะถามเด็กก่อนก็ได้เด็กเข้ามาโอเค ใครมาสมมุติว่าเป็นสมมุติเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมถ้าเป็นโรงเรียนนี่เรารู้ว่าเด็กอยู่บ้านตรงนั้นถ้าเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยเราอาจจะถามว่าบ้านใครอยู่ บ้านใครอยู่ในเมืองบ้านใครอยู่ที่ ชนบทอ่ะไหนลองก่อนอ่านเนี่ยลองคุยกันก่อนสิว่าไง ว่าชีวิตในเมืองของตัวเนี่ยบ้านในเมืองกับบ้านในชนบทเนี่ยมันมีต่างอะไรกันบ้างอยู่ลองคิดกันสองคนคนนึงก็ไม่เคยไปอยู่ในชนบทอีกคนนึงก็ไม่เคยอยู่ในเมืองลองดูซิมันมีความต่างอะไรอ่ะคิดกันไว้ก่อนเขียนเอาไว้เสร็จแล้วยังไง ให้อ่านอ่านเพื่ออะไรล่ะทีนี้ เพื่อให้รู้หรือเพื่อมาอะไรก็เมื่อกี้ให้พูดกันไปแล้ว ไม่อภิปรายอ่ะเพื่อที่จะได้อะไร ไม่ตอบแล้ว ก็เพื่อมาเช็คไงว่าไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยเราบอกความแตกต่างกันไว้เนี่ยมัน ในหนังสือเขาพูดตรงกันไหมใช่ไหมฮะอย่างนี้เนี่ยเราสร้างจุดประสงค์ในการอ่านให้เด็กซะก่อนไม่ใช่อยู่ดีอ่ะเธอเปิดหน้าหนึ่งนะเธออ่านเสร็จแล้วเธอตอบคำถาม what when where why how โอ้โหอ่ะ ชั่วโมงต่อไปเอาเธออ่านหน้าสองแล้วก็เธอตอบคำถามอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีจุดประสงค์ในการอ่านเลยใช่ไหมอย่าลืมว่าอ่านเราต้องอยากสนใจใช่ไหมสนใจเพราะเด็กเรียนภาษาอังกฤษหรือเรียนภาษาอื่นเนี่ยเด็กอาจจะไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์เขายังไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์หรอกใช่ไหม แต่ถ้าเราพยายามทำให้เขาเห็นว่ามันน่าสนใจมันมีจุดประสงค์นะถึงต้องอ่านเนี่ยไม่ใช่อ่านเสร็จอาจารย์จะมาถามคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแต่เขาอ่านเนี่ยเพื่อเขาจะได้มาดูโอ้เมื่อกี้ที่เราพูดเอาไว้อะมันจริงไหมเนี่ยผู้เขียนเขาเขียนเหมือนกับที่เราคิดเอาไว้มือหรือเปล่าอย่างนี้มันทำให้เด็กเนี่ยมีจุดประสงค์ในการอ่านเพราะฉะนั้นการอ่านทุกครั้งเลยไม่ว่าจะสอนภาษาไทยสอนภาษาอะไรเนี่ยพยายามสร้างจุดประสงค์ซะก่อนที่จะให้เด็กอ่านนะคะ การอ่านเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทักษะอื่นไหม เวลาเราอ่านในชีวิตประจำวันเนี่ยอ่านอย่างเดียวลูกเดียว เกี่ยวข้องกับทักษะอื่นไหมคะ ก่อนอ่านมีทำทักษะอื่นไหม หลังอ่านมีทำทักษะอื่นไหม เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งบอกมีใช่ไหมอ่านแล้วมาเล่าเรื่องบางทีเราอ่านอะไรมาเนี่ยเธอเมื่อวานเธออ่านป่ะเรื่องนั้นก็ว่าอย่างนี้อ่านแล้วเอามาพูดใช่ไหมหรือบางทีอ่านแล้วเอามาเขียนถ้าเราทำไอ้ paper ส่งอาจารย์เนี่ยต้องอ่านเอามาเขียนเพราะฉะนั้นในช่วงในการสอนอ่านบทเรียนที่เราเอามาสอนให้เด็กอ่านไม่ควรจะจบที่อ่านแล้วตอบคำถามว่าเป็นแบบ how เฉยๆอ่านแล้วจะต้องเอามาเกี่ยวข้องกับทักษะอื่นด้วยมันจะได้เหมือนกับในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ในบทอ่านเราเรียนภาษาอื่นเราเรียนภาษาอื่นเพราะเราอยากจะเรียนวัฒนธรรมเขาด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบทอ่านถ้าเราอยากให้เด็กได้เรียนภาษาบทอ่านนั้นควรจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมของภาษาที่เราเรียนด้วยนะมันจะได้ไม่ต้องเรียนภาษาอย่างเดียวได้เรียนวัฒนธรรมของเขา การอ่านเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่าง การเรียนในห้องกับในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นในอะไรก็ตามที่เราให้เด็กทำในเรื่องเกี่ยวกับการอ่านพยายามนึกถึงในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดเลย ถ้าเราอ่านอย่างนี้แล้วในชีวิตประจำวันเราจะไปทำอะไร สมมุติว่าอาจารย์เคยอ่านไอ้วิธีการพับกระดาษไหมคะ อ่านเสร็จแล้วอาจารย์เอาไปทำอะไร ลองพับใช่ไหมถ้าอาจารย์ให้เด็กอ่านพวกนี้แล้วอาจารย์ไปถามมันทำไม what when why ไปถามทำไมถามให้มันเหนื่อยเปล่าๆนะให้อ่านอันนี้เสร็จเราเช็คความเข้าใจของเด็กเลยได้ไหม ได้ยังไงคะ ไม่เล่าแล้ว ให้เด็กพับให้ดูถ้าเขาพับได้แปลว่าอะไร เขาแปลว่าเขาอ่านเข้าใจและจะต้องมาถามคำถามอะไรอีกไหม ไม่ต้องเลยและเด็กจะสนุกกว่าตอบคำถามอาจารย์ไหมคะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกิจกรรมการอ่านทุกอย่างเนี่ยพยายามให้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันในชีวิตประจำวันเราอ่านไอ้นี่แล้วเนี่ยเราเอาไปทำยังไงหรือในชีวิตประจำวันเนี่ยก่อนเราจะอ่านอันนี้เรามีจุดประสงค์การอ่านสักยังไงเนี่ยพยายามคิดหน่อยทุกอย่างให้ relate กับชีวิตประจำวันแล้วก็การอ่านเนี่ย ไอ้บทเรียนที่อยู่ในการอ่านเนี่ยมันควรจะมีปฏิสัมพันธ์หลายแบบในรูปในห้องเรียนนะคะคือมันอาจจะมีปฏิสัมพันธ์คือทำเดี่ยวทำคู่ทำกลุ่มนะคะอันนี้คือเรียกว่าเราจะสอน บทเรียนการอ่านเนี่ยควรจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรใช่ไหม What to teach นะคะในครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องว่าแล้วถ้าบทเรียนหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะสอนอ่านเนี่ยเราจะสอนอย่างไรเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วเราคงไม่อยากสอนแบบประเภทครูอ่านครูแปลครูถามครูตอบอยู่คนเดียวใช่ไหมเราอยากจะรู้วิธีการอ่านวิธีการสอนการอ่านที่ดีมันควรจะเป็นอย่างไรนะคะงั้นก็คอยติดตามในตอนต่อไปนะคะสวัสดี